Atom Channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออมใน Atom Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออมจะพาเพื่อนๆมา เพิ่มเพลงใน หน้า Facebook ของเรานะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแบบอุปกรณ์อาจจะแบบไม่ครบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลืมเอาขาตั้งกล้องมาเนาะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆ ไป อัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะเมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เลยจะมีรูปภาพอวตารเหตุการณ์ต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาค่ะ จะเจอเพลงนะคะ จะเจอเพลง แล้วก็เข้าไปมันก็จะเป็นหน้าขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เรากดบวกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็สามารถ เลือกดู เพลงที่เราสนใจได้นะคะ หรือว่าจะสามารถค้นหาตรงนี้เลยก็ได้นะคะ สามารถพิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้ามันมีมันก็จะขึ้นเนาะ เดี๋ยวอ๋อม เอาเพลงถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักแล้วกันเนาะ ลองฟังดูก่อนนะคะ
เขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก
ถ้าเรา เลือกนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ เขาก็จะทำการโหลด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด กลับเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าปกติมันจะขึ้นหน้านี้เนาะ คือมันยังไม่มีนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้า Facebook เราแล้วก็ refresh อีกครั้งนะคะ แล้วก็ลองกลับมาดูนะคะ นี่เลยถ้าเขาจะรัก มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ หรือว่าเราอยากเลือกหลายๆเพลงนะคะ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ กดกลับนะคะ เขาก็จะมาอยู่ตรง เพลงตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้ เขาไปโชว์ที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เราก็คลิกที่จุด3จุดด้านขวามือตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้ปักหมุดไปยังโปรไฟล์ หรือว่าลบเพลงออกจากโปรไฟล์นะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียวเนี่ย ลบเพลงออกจากโปรไฟล์ปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็จะหายออกจากตรงนี้นะคะ แต่ถ้าปักหมุด ไปยังโปรไฟล์นะคะ อันนี้ปักหมุดเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ของเรานั่นเองนะคะ พอขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรา อยากจะลบออกทำยังไงนะคะ มี2วิธีนะคะ เลิกปักหมุดนะคะ ถ้าเลิกปักหมุดเนี่ย มันก็จะหายออกไปจากตรงนี้เฉยๆนะคะ แต่เราลองเลื่อนลงมาดูตรงนี้นะคะ ตรงเพลงมันก็จะยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองปักหมุดใหม่ดูเนาะ พอปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะเอาออกอีก
เขาจะ
ถ้าเราเลือกลบเพลงออกจากโปรไฟล์เนี่ย เขาก็จะลบออกจากตรงนี้ และลบออกจากตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเพิ่มเพลงอื่นๆเข้าไปดูเนาะ เอาน่ารักดี ปักหมุดนะคะ ถ้าเราอยากแทนที่เพลงนะคะ เราลองดูนะคะ เอาแบบนี้ นี่ ก็จะมีเพลงใหม่เข้ามาแทนแล้วนะคะ หรือว่าจะแทนที่เพลงด้วยเพลงคู่ชีวิตอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเพลงคู่ชีวิตเข้ามาแทนเพลงเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆเราก็สามารถปักหมุดเพลงหน้า Facebook ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Atom Channel ด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีปัญหาอะไร หรือว่าอยากให้ออมทำคลิปอะไรเป็นพิเศษเนี่ย ถ้าออมทำได้ออมก็จะมาทำให้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ